สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกถึงการเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายน โดยถามว่าจะฝากงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ว่าเป็นความรับผิดชอบตามหน้าที่อยู่แล้วท่านรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรท่านรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วว่าต้องทำอะไร ส่วนกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จะไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็เป็นเรื่องของกระแสข่าวสายข่าวนะจ๊ะ โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าจริงๆแล้วที่เดินมาพร้อมกับนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนนั้นนายพีระพันธุ์มาพบเรื่องงานในฐานะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมาแถลงข่าวเยียวยาผู้เสียหายจากอุบัติเหตุชนแท่งแบรีเออร์ที่ตั้งกีดขวางทางบนถนนช่วงกลางดึกซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานกลับรถข้ามบนถนนพระรามสองซึ่งนายพีระพันธุ์ทำงานตรงนี้อยู่แล้วอย่ามองเป็นเรื่องการเมือง ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจะเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์เพื่อไปร่วมงานกับพรรคให้คำตอบเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามโดยขึ้นรถและเดินทางกลับทำเนียบรัฐบาลทันที โดยก่อนหน้านี้รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าตนยังไม่ได้พูดคุยถึงทิศทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ที่จะต้องตัดสินใจ ส่วนกระแสที่พลเอกประยุทธ์จะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติตนก็ไม่รู้ต้องไปถามนายกรัฐมนตรีเองจะมาถามอะไรผมเล่ายังผมยังไม่คุย ส่วนกระแสที่พลเอกประยุทธ์จะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติตนก็ไม่รู้ต้องไปถามนายกเองจะมาถามอะไรผมเล่าผมยังไม่ได้คุยและในพรรคพลังประชารัฐก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องการวางตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังไม่ได้คุยไม่ได้ประชุมเลยซึ่งยังไม่ได้นัดมาจะบอกสื่อได้ยังไง ซึ่งต้องนัดสมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคมาประชุม ส่วนในความเป็นพี่น้องกันพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรทำไมถึงยังไม่มีการพูดคุยกันให้ชัดเจนถึงแนวทางการเมืองพลเอกประวิตรถามย้อนกลับว่าคุณก็มาเป็นผมสิ ส่วนการพูดคุยกันช้าจะเป็นเหตุให้สสรอนานเกินไปอาจจะมีการย้ายพรรคไปพรรคอื่นหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรบอกว่าไม่เป็นไรการเมืองก็ว่ากันไป ส่วนพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์จะไม่แยกกันเดินใช่หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าผมไม่รู้แต่ก็อยู่ด้วยกันทุกวันไม่ได้พูดเรื่องนี้ยืนยันว่าสามปอไม่แยกกันหรอกจะไปแยกกันยังไงก็สนิทกันมาตั้ง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีส่วนที่ดูเหมือนข่าวออกมาจะมีการแยกพรรคกันนั้นพลเอกประวิตรบอกว่าจะแยกก็แยกไปก็ไม่เป็นไรส่วนตนจะแยกกันเดินรวมกันตีหรือไม่ผมไม่รู้ ส่วนที่นายวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์ออกมาแสดงความเห็นว่าชื่อของพลเอกประยุทธ์ขายไม่ได้แล้วนั้นพลเอกประวิตรบอกว่าเป็นเรื่องของลูกพรรคเป็นเรื่องของบุคคลและไม่ใช่นโยบายพรรคส่วนคนที่จะเสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต้องดูคะแนนนิยมหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรระบุว่าเป็นเรื่องของสมาชิกพรรคไม่ใช่เรื่องของหัวหน้าพรรคซึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นขณะนี้ถือเป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งไม่จำเป็นต้องตักเตือนเป็นเรื่องของความคิดแต่ละคนทุกคนมีความคิดของตัวเองจะไปห้ามทุกคนไม่ได้ทุกคนมีความคิดแต่เวลาไปประชุมพรรคก็ต้องลงคะแนนเท่านั้นเองว่าไปตามหลักประชาธิปไตย ทั้งนี้หากพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่เป็นพรรคพลังประชารัฐแล้วอาจจะมีการขนสสไปด้วยจะทำอย่างไรพลเอกประวิตรบอกว่าไปเลยไปไหนก็ไปไม่ว่าอะไรใครอยากไปไหนก็ไปเป็นเรื่องของตัวบุคคลถ้าพลเอกประยุทธ์จะไปก็ไม่ห้ามผมไม่ห้ามใครทั้งนั้น ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยจะกลับมาพรรคพลังประชารัฐได้หรือไม่พลเอกประวิตรปฏิเสธว่าผมไม่รู้ต้องถามพรรคไม่ใช่มาถามผมและยังไม่ได้ติดต่อมาซึ่งก็ต้องถามพรรคเราทำงานด้วยกัน ส่วนที่พลเอกประวิตรมีหน้าตาสดใสดูเหมือนเคลียร์ปัญหาหลายอย่างได้หมดแล้วเพื่อสยบข่าวลือหรือไม่พลเอกประวิตรยืนยันว่าก็ตอบตรงไปตรงมาไม่ได้สยบข่าวลืออะไรก็สื่อเขียนกันไปเองทั้งนั้นแหละพร้อมปฏิเสธว่าตอนนี้ไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการรวมกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยค่อยว่ากันหลังเลือกตั้งและไม่เคยคุยกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ในเรื่องนี้